มาชมวิว
โอ้ท้องฟ้าสวยจังเลย
ที่ไหน ที่ไหนทายหน่อย ตอนนี้สวยมากเลย มีดอก ทองอุไร ซ้ายขวาเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนไม่รู้ให้ทาย สวยมากเลยค่ะ ทองอุไรซ้ายขวาเลย ให้ทายนะคะว่าที่ไหน สวยงาม เรากำลังจะไปเที่ยวกัน ไปไหนกันดีนะ เอาแล้ว เราจะมาเมืองลับแลค่ะ เข้าป่าละเห็นภูเขาข้างหน้า <laughs> ไม่ใช่ที่หมายใช่ไหม
ในสวนลับแล
มาทางเกวียนค่ะ มาทางเกวียนแล้วค่ะ
ที่เข้าป่าจริงๆไง
อันนี้ป่าเมืองลับแลนะคะ มีภูเขาอยู่ข้างหน้าค่ะ ตอนนี้เราเที่ยวไปเรื่อยๆ ไม่มีที่หมาย ลับแลอยู่ค่ะ ออกมาวอแล้วค่ะ ทางลูกรัง สวยมาก ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารท่าไทรสกิมบอร์ดค่ะ อยู่ที่ ศรีราชา ตรงนี้เป็นน้ำตกจันทเถรนะคะ ลำธาร นี้น้ำไหลมาจาก น้ำตกจันทเถรเลย บริเวณ ที่นั่งเรา คือถ้าเกิดใครร้อนหนีอากาศร้อนๆมาที่นี่ อย่างดีเลย นี่ต่างคนต่างเก็บภาพค่ะ โอ้ ที่นั่งเราอยู่ในน้ำเลย เป็นลำธารเลย น้องอันนี้มันขึ้นกับอำเภออะไร
ใช่แล้วครับ
เนี่ยที่นี่อำเภออะไร
อำเภอศรีราชาครับ
อำเภอศรีราชา แล้วใครจะรู้นะว่ามาอยู่ตรงนี้ได้สวยๆเนี่ย
อ๋อ
<laughs> ลูกค้าจะรู้ข่าวได้ยังไงเนี่ยว่ามีร้านสวยๆอย่างเงี้ย
Google ไง
Google เหรอ
ใช่ครับ
น้องบอกไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เรามาแบบผ่านนะเนี่ย
ดังดังอยู่ครับร้านนี้ครับ
อันนี้เป็นทางผ่าน
ดังอยู่ครับแต่
ร้านนี้ดังไหม
ดังอยู่ครับ
ดังอยู่เหรอ
ครับเขาเล่นกีฬาในน้ำเนี่ยครับมันเป็นแบบ skimboard นะครับ
แล้วน้ำตรงนี้เหรอ เล่นช่วงไหน
ใช่ครับเล่นเล่นตรงนี้นี่แหละครับ
อ๋อ เล่นช่วงนี้เลย แล้วเล่นช่วงไหนคะ
อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันครับก็
น้ำเยอะๆนะ
เมื่อวานผมก็ลองเล่นอยู่ครับเก็บเก้าอี้ก็เล่นเลยครับ
อ๋อที่เป็นบอร์ดที่อยู่หน้าร้าน
ใช่ครับใช่ครับอ๋อ
อ๋อ เก็บเก้าอี้แล้วเล่นได้เลย
ใช่ครับ
แล้วเขาเปิดให้เล่นตอนไหน
อืมไม่แน่ใจเหมือนกันครับต้องถามที่เจ้าของร้านอีกทีหนึ่งครับ
เขาจะมีเป็นเทศกาลไหม
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับเพราะ
เล่นน้ำนี้เลยเหรอครับ
เป็นเทศ
ใช่ครับ
น้ำน้อยๆนี่ก็เล่นได้เหรอ
น้ำตื้นๆอย่างเงี้ย
อย่างนี้ก็เล่นได้ครับ
เหรออ๋อ
อ๋อมันจะไหลไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็ค่อยกระโดดครับ
เหรอถ้าเกิดเราอยากเล่นเราต้องแจ้งความประสงค์เขาก่อนเหรอ
ใช่ครับเพราะ
แล้วเขาจะเคลียร์เก้าอี้
มันมีเป็นชั่วโมงครับ
อ๋อเป็นชั่วโมงอ๋อเดี๋ยวไปสอบถามนะเขาบอกมีเล่นสกิมบอร์ดที่น้ำด้วยค่ะ
เออเพราะว่า
น้ำตื้นๆเนี่ยเล่นได้แล้วก็แปลกใจเอ๊ะทำไมชื่อร้านท่าไทรสกิมบอร์ด
แต่ยังไม่รู้เลยมันคืออะไร ว่ามันคืออะไรสกิมบอร์ด
ที่แท้ก็คือ สามารถเล่นบอร์ดที่นี่ได้เมื่อกี้เข้ามาที่ร้านเราก็เห็นอันนี้เป็นร้านอาหารนะคะ ที่มีกิจกรรมให้เราได้ทำด้วย เป็นน้ำที่ไหลมาจากน้ำตกชนเขตบรรยากาศดีค่ะ อากาศไม่ร้อนเลยต้องใช้พัดลม นี่ใบไม้ไหวเลยค่ะ เราสั่งอาหารละ พร้อมทาน มีแมงวันด้วยเหรอ ฮะ อันนี้คุณแม่ทานอะไรคะคุณแม่
คุณแม่ทานส้มตำ
คุณแม่และอันก็บอกเขาไดเอทข้าวไม่กินนะ นี่ส้มตำหน้าตาดีมากเลยค่ะนี่กะเพราไก่นะคะ เราจะมาทานอาหารกันค่ะ
ส่งไปเจ๊อ้วนน้ำลายไหล
ตอนนี้ชมวิวไปด้วยค่ะ เก็บภาพสวยๆฝากไปแม่นะคะ
เปิดอะไรวะ
ไม่ไกลกรุงเทพแค่ศรีราชาเองค่ะมีกิจกรรมให้ทำด้วย ตอนนี้ลูกค้าน้อยเขาบอกว่าถ้าอยากเล่นก็คือเนี่ยน้ำเนี่ยเล่นได้เลย เนี่ย เขาคิดเป็นชั่วโมง โอเคนะคะเดี๋ยวเราทานข้าวกันก่อน น้ำเนี่ยเล่นได้เลย กินปลานี่ไหม